สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ETF ที่ลงทุนในดัชนี S&P 500 กันนะคะ คือมันมีหลายตัวมากเลย แต่มีตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือ SPDR Portfolio S&P 500 ETF หรือ SPLG ค่ะ
ครับผม
ที่เขาว่ากันว่าค่าธรรมเนียมถูกมาก ถูกเหลือเชื่อแค่ 0.02%เองค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ทีนี้ก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ ของถูกแล้วมันจะดีจริงไหม หรือว่ามันมีอะไรที่เราควรรู้เบื้องหลังความถูกนี้หรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ เพราะว่าไอ้ 0.02%เนี่ย คือมันต่ำกว่าพวกตัวใหญ่ ๆ อย่าง SPY ที่ 0.09%
อือหือ ต่างกันเยอะนะคะ
ใช่ครับ หรือแม้แต่ IVV กับ VOO ที่ว่าถูกแล้วก็ยัง 0.03%นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจุดเนี้ยมันสำคัญมากนะ โดยเฉพาะถ้าเรามองลงทุนยาวๆอะครับ ส่วนต่างนิด ๆ หน่อย ๆ พอมันทบต้นไป 10-20 ปีนี่กลายเป็นเงินก้อนใหญ่ได้เลยนะครับ
จริงด้วยค่ะ งั้นเรามาเริ่มดูข้อมูลพื้นฐานกันก่อนดีกว่านะคะ SPLG นี่คือใครเป็นคนออกคะ
ตัวนี้เป็นของ State Street Global Advisors หรือ SSGA ครับผม เขาออกมาตั้งแต่ปี 2548 นู้นเลย
โห นานเหมือนกันนะคะ เกือบ 20 ปีแล้ว
ใช่ครับ นานมาก แล้วก็ขนาดสินทรัพย์หรือ AUM ล่าสุดนี่ ก็ประมาณ 73-75 พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
โห ไม่เล็กเลยนะคะเนี่ย 70,000 กว่าล้าน
ก็ถือว่าใหญ่พอตัวครับ แต่ก็ยังมีประเด็นน่าสนใจนิดนึงคือเรื่องดัชนีที่มันตามอะครับ
อ๋อเหรอคะ ยังไงคะ
คือสมัยก่อนนู่นๆเขาเคยตามดัชนีอื่นมาก่อนนะครับ พวกดาวโจนส์บ้าง Russell 1000 บ้าง แต่ว่าตั้งแต่ต้นปี 2563อะครับ เขาเปลี่ยนมาชัดเจนแล้วว่าตาม S&P 500
อ๋อ โอเคค่ะ คือตอนนี้ตาม S&P 500 แน่นอนแล้วนะคะ
แน่นอนครับ เผื่อบางทีไปเจอข้อมูลเก่าๆ อาจจะยังสับสนอยู่ ส่วนกลยุทธ์ก็บริหารแบบเชิงรับ passive management เลย
ค่ะ
แล้วก็ลงทุนในหุ้นใหญ่แบบผสมผสาน หรือที่เรียกว่า large cap blend นะครับ
Large Cap Blend ก็คือไม่ได้เน้น growth หรือ value เป็นพิเศษ แต่ผสมผสมกันไป
ถูกต้องครับ ผสมผสมกันไป
โอเคค่ะ พอรู้พื้นฐานแล้วทีนี้อยากรู้ข้างในแล้วสิคะ ว่าพอร์ตของ SPLG จริง ๆ แล้วเขาถือหุ้นอะไรบ้างมีประมาณกี่ตัวคะ
มีประมาณ502 ถึง 505 ตัวประมาณนี้ครับ
ค่ะ
แต่ว่าด้วยความที่เขาให้น้ำหนักตามมูลค่าตลาดหรือ Market Cap อะครับ หุ้น 10 ตัวแรกที่ใหญ่สุดเนี่ย มันก็กินสัดส่วนไปเยอะเหมือนกัน
เยอะนี่คือประมาณไหนคะ
ก็อยู่ราวๆ34%ถึง 42%ได้เลยครับ แล้วแต่ช่วง
โอ้โห กระจุกตัวอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย 10 ตัวเองปาไปเกือบครึ่งพอร์ตแล้ว
ใช่ครับ ค่อนข้างกระจุกตัวในตัวท็อป
แล้วหุ้นเด่นๆ ตอนนี้มีใครบ้างคะ
ก็หน้าเดิมๆที่เราคุ้นเคยกันดีเลยครับ อย่างล่าสุดนี้ก็จะมี NVIDIA นำมาเลย ประมาณ 7.4%
NVIDIA นี้แรงจริง
แรงมากครับ ตามมาด้วย Microsoft ก็ราวๆ 7% Apple อีก 6%แล้วก็มี Amazon เกือบเกือบ4%แล้วก็ Meta อีกเกือบ 3%ครับ
ๆ อือหือ ฟังดูแล้วนี่เทคโนโลยีมาเต็มเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ซึ่งมันก็สะท้อนไปที่การกระจายตามกลุ่มอุตสาหกรรมด้วย
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสัดส่วนกลุ่มอุตสาหกรรม
ก็อย่างที่คาดครับ กลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ IT เนี่ยหนักสุดเลยครับ ประมาณ 33%กว่าๆใช่ครับ
1 ใน 3 เลย
รองลงมาก็เป็นกลุ่มการเงิน Finance ประมาณ 14%แล้วก็สินค้าฟุ่มเฟือย Consumer Discretionary อีกประมาณ 10%ครับ
อ๋อค่ะ
ตรงเนี้ยแหละครับที่เป็นจุดที่นักลงทุนต้องแบบต้องตระหนักนิดนึงว่าพอพอร์ตมันพึ่งหุ้น tech เยอะขนาดนี้เนี่ยผลตอบแทนมันก็จะอ่อนไหวตามหุ้นกลุ่มนี้เป็นพิเศษเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือถ้า Tech ดีก็ดีไป แต่ถ้า Tech ลงก็อาจจะเจ็บหน่อยนะคะ แล้วในแง่ผลงานล่ะคะ การตามดัชนี S&P 500 เขาทำได้ดีแค่ไหนคะ SPLG เนี่ยค่ะ
ต้องบอกว่าทำได้ดีมากครับ ดีแบบน่าประทับใจเลย
หรอคะ
ครับ อย่างผลตอบแทนย้อนหลัง 1 ปีล่าสุดเนี่ยได้บวกไป 15.1%ในขณะที่ดัชนี S&P 500 เองบวก 15.2%
โห แทบไม่ต่างเลย
ใช่ครับ ต่างกันนิดเดียวจริง ๆ ส่วนระยะยาว 5 ปี เฉลี่ยต่อปีก็บวก 16.6% 10 ปีก็เฉลี่ยบวก 13.5%ต่อปี ก็ถือว่าทำได้ดีสอดคล้องกับดัชนี แล้วก็ค่าเฉลี่ยของกองทุนประเภทเดียวกันครับ
แล้วความผันผวนล่ะคะ
ความผันผวนค่าเบต้าก็อยู่ที่ประมาณ 1.0 ครับ ก็คือยืนยันว่ามันเคลื่อนไหวตามตลาด S&P 500 โดยรวมนั่นแหละครับ
แต่เมื่อกี้ที่บอกว่าค่าธรรมเนียมถูกก็น่าสนใจแล้วผลตอบแทนก็ดีมาก แต่เดี๋ยวนะคะ เหมือนเคยได้ยินว่าพวก SPY IVV VOO เขาถือหุ้นครบ 500 ตัวเลยแบบ full replication
ใช่ครับ
แต่ SPLG ไม่ได้ทำแบบนั้นหรอกคะ เห็นว่าใช้แค่การสุ่มตัวอย่างหรือ representative sampling
ถูกต้องครับ SPLG ใช้ sampling ครับ ไม่ได้ถือครบทุกตัว
อ้าว แล้วทำไมผลตอบแทนมันถึงออกมาใกล้เคียงกันขนาดนั้นล่ะคะ ไม่น่าเชื่อเลย
นั่นแหละครับ คือความเก่งของเขา หรืออาจจะเป็นเพราะลักษณะของดัชนี S&P 500 ด้วยส่วนหนึ่ง คือหุ้นใหญ่ ๆ ในดัชนีเนี้ย ความสัมพันธ์มันค่อนข้างสูง high correlation
อ๋อค่ะ
การเลือกกลุ่มตัวอย่างที่ดีๆ ที่มันสะท้อนภาพรวมได้เนี่ย มันก็เลยสามารถทำผลตอบแทนให้ใกล้เคียงกับการถือทั้งหมดได้ โดยที่ไม่ต้องซื้อทุกตัว
ก็เลยประหยัดต้นทุนการจัดการไปได้อีก
ใช่ครับ ส่วนหนึ่งก็ช่วยลดต้นทุนตรงนั้นไปได้ แล้วกลไกการซื้อขายหน่วยลงทุนเขาก็ทำได้ดีด้วยครับทำให้ราคาในตลาดหรือ Market Price เนี่ย มันใกล้เคียงกับมูลค่าทรัพย์สินสุทธิหรือ NAV มาก ๆ ส่วนต่างเฉลี่ยแค่ประมาณ 0.01%เองครับ
โห ดีมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นสรุปเปรียบเทียบกับคู่แข่งหลัก ๆ อย่าง SPY IVV VOO อีกทีได้ไหมคะ จุดต่างสำคัญสำคัญเลยมีอะไรบ้าง
ได้ครับ ชัดเจนที่สุดเลยคือค่าใช้จ่ายครับ อันนี้ SPLG ชนะขาดเลย 0.02%เท่านั้น เทียบกับ 0.03%หรือ 0.09%ของเจ้าอื่น
ค่ะ อันนี้คือจุดขายหลักเลย
ใช่ครับ สำหรับคนลงทุนยาวๆ นี่สำคัญมาก รองลงมาก็คือขนาดกองทุน AUM ที่ SPLG จะเล็กกว่าพอสมควร แต่ก็ไม่ได้เล็กจนน่าเกลียดนะครับ สภาพคล่องก็ยังถือว่าสูงพอสำหรับการซื้อขายปกติ
ค่ะ
และก็สุดท้ายคือกลยุทธ์การตามดัชนีที่ SPLG ใช้ sampling ส่วนเจ้าอื่นเขาใช้ full replication ครับ
แต่ถึงแม้ว่ากลยุทธ์กับขนาดจะต่างกัน ผลการดำเนินงานกลับออกมาแทบไม่ต่าง
ใช่เลยครับ ผลตอบแทนในอดีตที่ผ่านมานี่ใกล้เคียงกันมาก ๆ ทั้ง 4 กองทุนเลยครับ มันก็สะท้อนว่าตลาด ETF ของ S&P 500 เนี่ยมันมีประสิทธิภาพสูงจริง ๆ ไม่ว่าจะใช้กลยุทธ์ไหนก็ตาม
น่าทึ่งค่ะ แล้วความเสี่ยงล่ะคะ มีอะไรที่เราควรต้องระวังเป็นพิเศษสำหรับ SPLG บ้างไหมคะ นอกเหนือความเสี่ยงตลาดหุ้นปกติทั่วไป
ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องการกระจุกตัวอย่างที่เราคุยกันไปครับ คือมันหนักไปทางหุ้นใหญ่กับหุ้นเทค
ค่ะ
ถ้าเกิดช่วงไหนหุ้นกลุ่มนี้โดนเทขายแรงๆ พอร์ตมันก็จะกระทบเยอะหน่อย อันนี้คือความเสี่ยงหลักเลย
ค่ะ แล้วเรื่อง sampling ล่ะคะ มีความเสี่ยงไหมคะ
ก็มีบ้างครับ ในทางทฤษฎีเรียกว่า tracking error risk คือโอกาสที่ผลตอบแทนมันจะเพี้ยนไปจากดัชนีได้บ้าง แต่จากข้อมูลที่ผ่านมาก็ถือว่าน้อยมากๆครับสำหรับ SPLG
อือฮึ
แล้วก็อาจจะมีเรื่องสภาพคล่องบ้างนิดหน่อย ในช่วงที่ตลาดผันผวนมากๆจริงๆอะครับ ราคา Market Price กับ NAV อาจจะถ่างออกจากกันได้ หรือสภาพคล่องอาจจะลดลงชั่วคราวได้บ้าง แต่ปกติก็ไม่ค่อยเจอปัญหาเท่าไหร่ครับ บวกกับความเสี่ยงทั่วไปเรื่องเศรษฐกิจ การเมืองอะไรพวกนั้นครับ
โอเคค่ะ งั้นถ้าให้สรุปภาพรวมของ SPLG แบบรวบยอดเลย มันคืออะไรคะ
ถ้าให้สรุปนะครับ ผมว่า SPLG เนี่ยเป็นทางเลือกที่เรียกว่าคุ้มค่าที่สุดในแง่ค่าใช้จ่ายเลย
คุ้มค่าที่สุด
ใช่ครับสำหรับใครก็ตามที่อยากจะลงทุนระยะยาวในดัชนี S&P 500 แล้วอยากได้ผลตอบแทนที่ใกล้เคียงดัชนี ใกล้เคียงคู่แข่ง แต่จ่ายค่าธรรมเนียมถูกกว่าอย่างเห็นได้ชัด SPLG นี่คือคำตอบเลยครับ ถึงแม้จะใช้ sampling หรือขนาดเล็กกว่าก็ตาม
ค่ะ แต่ก็ต้องไม่ลืมดูเรื่องการกระจุกตัวในหุ้นเทคโนโลยีด้วยว่า เรารับความเสี่ยงตรงนั้นได้ไหม แล้วมันเข้ากับเป้าหมายการลงทุนของเราหรือเปล่า
ถูกต้องเลยครับ อันนั้นเป็นข้อพิจารณาสำคัญส่วนบุคคลเลย
ค่ะ ก็น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้ได้ข้อมูลเจาะลึก SPLG ไปเยอะเลย สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อนะคะ ว่าในยุคที่ค่าธรรมเนียม ETF มันแข่งกันถูกลงเรื่อย ๆ แบบนี้เนี่ยไอการแข่งกันที่ราคาอย่างเดียว มันจะส่งผลต่อคุณภาพการติดตามดัชนีในระยะยาวหรือเปล่า
อืม น่าคิดครับ
หรืออีกมุมหนึ่งการที่ตลาดหุ้นมันถูกขับเคลื่อนด้วยหุ้นเทคใหญ่ ๆ ไม่กี่ตัวเอง มันกำลังทำให้ความหมายของคำว่าการกระจายความเสี่ยงผ่านดัชนีตลาดหลัก ๆ มันเปลี่ยนไปหรือเปล่า ก็ลองเอาไปขบคิดกันดูนะคะ วันนี้เวลาหมดแล้วขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ